หนึ่งดราม่านะครับหลังวันก่อนทางสมาคมถ่ายภาพได้ออกแถลงการคัดค้านการแต่งตั้งศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์เพราะมองว่าไม่เหมาะสมล่าสุดระหว่างงานเสวนาทางสมาคมได้ออกมาพูดถึงปมที่เกิดขึ้นครับ ในวงเสวนาถกปมร้อนในประเด็นการแต่งตั้งศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์หรือถ่ายภาพภาพถ่ายของสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มีการหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาหารือร่วมกันนะครับ คือก่อนหน้านั้นเนี่ยสมาคมได้ออกแถลงการคัดค้านการแต่งตั้งศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ภาพถ่ายประจำปี หกสี่ พร้อมเรียกร้องให้คณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติทบทวนกระบวนการคัดเลือกและเปิดเผยรายชื่อกรรมการด้วย ด้านนายประชดวิสรานกุลและนายมานิตศรีวานิชภูมิศิลปินถ่ายภาพอิสระตั้งข้อสังเกตนะครับว่าในการประกาศผลมีมาตรฐานหรือไม่เพราะว่าคนที่ได้รับคัดเลือกนั้นดูจากผลงานแล้วไม่น่าจะได้รับคัดเลือกเป็นศิลปินแห่งชาติได้ครับ
ปัญหาที่ เราประสบกัน ถ้าเอาแบบภาษาวัยรุ่นก็เรียกว่าอีหยังวะ ครับ คือคือพอประกาศมาปั๊บเนี่ยทุกคนแล้วก็ดูโปรไฟล์ดูอะไรที่ออกมาแล้วเนี่ย คือทุกคนเนี่ย มีคำถามว่าเฮ้ยมันเกิดมันคืออะไร
ศิลปินท่านนี้ ถึง แข็งมาก มีอะไรดี ทำไมหยุดเธอไม่ได้ เพราะว่าเรา คุยกันนะครับอาจารย์โทรมา เล่าให้ผมฟังผมก็ ผมก็ตกใจเหมือนกันว่าเออจะเอากันอย่างนั้นจริงๆเหรอ เนี่ยเป็นเมียศิลปินแห่งชาติท่านหนึ่งเนี่ยนะครับผลงานไม่มีอะไรเด่นเลย แล้วเราจะปล่อยให้สิ่งเหล่านี้ เกิดขึ้นเหรอ
ขณะที่นายชายนครชัยอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมชี้แจงนะครับว่าการคัดเลือกเป็นรูปแบบของคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติซึ่งมีกระบวนการคัดเลือกอยู่แล้วเมื่อคณะกรรมการตัดสินออกมาแล้วก็ต้องเป็นไปตามนั้นส่วนจะสามารถทบทวนได้หรือไม่เรื่องแบบนี้ยังไม่เคยเกิดขึ้นพร้อมบอกด้วยว่าก่อนประกาศผลศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ภาพถ่ายประจำปี หกสี่ นี้ก็มีผู้ท้วงติงคุณสมบัติของศิลปินรายดังกล่าวมาแล้วซึ่งทางคณะกรรมการเนี่ยได้พิจารณาแล้วก็เห็นว่าเหมาะสมจึงได้ประกาศแต่งตั้งตามขั้นตอนไปครับ